เก็บผักก่อน เก็บผักก่อนเด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อ้ายชายเอื้อยหญิง คู่คู่คู่คน เพื่อนใกล้เพื่อนไกล เพื่อนในประเทศต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ ที่เขามาติดตามรับชม ก่อนสิอันนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนี่ด้วยจ้ะเด้อ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ได้ เพื่อนใหม่ที่เขามาชมก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจนี่ด้วยจ้ะเด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องอันนั้นเก็บผักแก่นขมด้วยจ้ะเด้อ เก็บผักแก่นขมจ้ะ พี่น้องเห็นบ่นี่ ผักแก่นขมจ้ะ ผักแก่นขม แต่พ่อแต่แม่เพิ่นเก็บ เพิ่นก็เอาผ้าไปอันนั้นเนาะจ้ะเนาะ ผ้าใส่อ่อมเขียด อ่อมกบ นี่จ้ะ เก็บ มันเกิดใหม่ เกิดหลายอยู่ดอกพี่น้อง หักควายเหยียบมัน บ่ได้เอาเสียมมาโสกพี่น้อง
แม่
อันหยังอะลูก เก็บผักแก่นขม ผักแก่นขมกำลังงาม ย้ายมาทางไหนอีกเนาะบัดเนาะ นี่พี่น้อง ผักแก่นขม หลายเติบ ยอดอ่อนอยู่นี่ เก็บอีกครับพี่ มันหลายอยู่ เก็บผักแก่นขมไปใส่อ่อมกบอ่อมเขียด ต้มปลาใส่กับขมอำลำดีปานหยังล่ะนี่ พี่น้อง ต้นเพิ่น ลกเอา ผักธรรมชาติเกิดธรรมชาติเลย บ่มีเสียมสูบ อีพวกนี้มันอัน ควายเหยียบเพิ่น นี่ งามอยู่ เก็บลวกแจ่วกิน ลวก ไปลวกแล้วก็ตำน้ำพริกขึ้น แจ่วแซ่บอยู่เด้อพี่น้องนี่ ผักแก่นขมแต่พ่อแต่แม่ ปู่ย่าตายายเพิ่นพากินจ้ะ เก็บมันอาจสิบ่ได้งามปานใดดอกพี่น้องนี่ นี่เอามากองไว้นี่ล่ะ ไคแน่ว่าแต่ลกง่ายเท่านั้นล่ะ ดึงเอา
แม่ระวัง แม่เขาใส่หมวกที่แม่นะ แม่เขาใส่หมวก
ระวัง อย่าฟ้าว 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 อุ้ย อัน เอาเนี่ย นี่จะเก็บผักแก่นขมให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเด้อจ้าเด้อนี่ ผักแก่นขมแต่พ่อแต่แม่เฮาเอาไปลวก ใส่อ่อมกบอ่อมเขียด ต้มปลาใส่ เอาต้มปลาแล้วก็ใส่ ขมคือผักสะไลนี่แหละจ้ะ ล้างออกดีๆ เนาะจ้ะเนาะนี่ ล้างออกบาดนี้ก็จะลวกแจ่วบาดนี้ แทนผักอันอยู่ได้พี่น้อง มันเป็นผักเกิดธรรมชาติจ้ะ อยู่นำอันทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮา ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ได้ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณอีกครั้งจ้ะ ที่บ่หลงบ่ลืมกัน ที่ชมคลิปจนจบเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณอย่างมากมาย รักษาสุขภาพด้วยจ้าเด้อ ใกล้สิฮอดปีใหม่ ให้พ้นภัยจากอันนั้นโควิด แห่งโรคใหม่มาอีกละ เป็นห่วงจ้า เอาคลิปสั้นๆเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า ขอกล่าวคำว่า ให้พี่น้องนะอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าป่วย ร่ำรวยกันทุกคนเด้อจ้าเด้อ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ